Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับ เกมนี้ได้เล่น เอ่อ Sinestrea นะครับ ในตำแหน่ง jungle หรือว่าป่านะครับผม โดยฝั่งเราจะมี Dextra นะครับ อยู่ในตำแหน่ง roam นะ กะว่าจะเอามา เอามาแลกเลือดนะครับ เอา Dextra มาพีชีพให้ <laughs> หลังจากที่เรากดตัว อ่า บัตลิเทิลอ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาเรียกมันว่าระเบิดแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆเลยนะ เริ่ม skill แรกนะครับ เราจะเน้นเล่น skill สองนะครับผม เพราะว่ามันสามารถปรับระยะให้ตีไกลได้นะครับ แล้วก็สามารถโยงมีดของ skill สองนะครับ จากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งได้นะครับผม จะให้ฝั่งตรงข้ามเขาเสียเลือดด้วยนะครับ
One left. Just me.
ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มหาเงินไปก่อนนะครับ ตอนนี้ไอเทมชิ้นแรกนะครับ อ่า จะขึ้นเป็นไอเทมป่าตัว สองร้อยห้าสิบ ก่อนนะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นเป็น War Boot นะครับ หรือว่ารองเท้าตีเร็วเลยนะครับ
Now, we are bloodbound.
เหมือนเพื่อนเราจะโดนเข้ามาแท็กหน่อย ตีสักที โอ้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 คิซซี่ ใจเย็น ใจเย็น ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถึงขนาดว่าเล่นเป็นนะครับ แค่ เออ แค่ว่า เอ่อ ศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ มันไม่ค่อยมี ซี ซี นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า เออ ลองเอา ลองเอามาเล่นดูนะ เผื่อมันจะเล่นได้นะครับผม อืม ข้างบนโดน first blood ไปซะแล้ว แล้วก็ skill สองนะครับ เมื่อเราตีไกลแล้วเรากดใช้ skill สอง ถ้าเราเลือดน้อยนะครับ มันจะเด้งเลือดให้เราค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เอาลิกเตอร์ก่อน ให้มันน้อย ไม่น่ารีบใช้ skill หนึ่งเลยนะ ป่านนี้เราไล่ทันแล้วนะ อืม เห็นแล้วมันอยากได้ โอ้ โดนป้อมไปสองที เจ็บเอาเรื่อง เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่า อ่า ยิ่งถ้าเราเลือดน้อยนะครับ แล้วเราใช้ตัว skill สองตีไกลนะครับ เวลาเราเรียกตัว skill สองกลับ มันจะเด้งเลือดให้เราค่อนข้างเยอะนะ ครับ
Once upon a time.
อืม ตีแค่ สามสี่ ทีเองนะ เลือดเด้งคืนมาให้เกือบครึ่งหลอดนะครับ อยากได้ด้วงจังเลย ไม่น่าทัน ไม่เป็นไร เก็บมังกรเล็กก่อนนะครับ หาเงินไปก่อน
I'm the only one left.
ได้ไหม เนาะ
Just me.
ขอต่อสักหน่อยนะเพื่อน อืม รู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยเจ็บเลยนะ จะมีแต่เรานะครับที่เจ็บ พยายามดูไว้ครับ สังเกตฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไว้ด้วยนะครับ โอ้ ด้วงนี่โดดใส่เลยนะ อย่างที่บอกนะครับ พยายามสังเกต อ่า ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไว้นะครับ ว่าอยู่กันเยอะไหมในตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ เผื่อบางทีเนี่ยเราโดนได้นะ อืม คิสซี่ โอ้โอ้โอ้ ฮายาเตะ ฮายาเตะ อืม ไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มต่อนะครับผม หาเลือดก่อน โอ้ ด้วง ด้วงมาไกลจังเลย แหม หลบออกไปซะละ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเป็นวอลบูทมาแล้วนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราก็จะขึ้นเป็น อ่า โซลิเวอร์นะครับ ดาบฟาร์มชิ้นใหญ่เลยนะครับ อืม อยากได้จัง โอ้ย เจ็บ เจ็บ ไปแล้วครับ คิสซี่ ใจเย็นเพื่อน ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มก่อน โห ดวงเขานี่สุดอยู่นะ พยายาม save ตัวเองไว้นะครับ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ตีสักหน่อยแล้วกัน เรียก skill สองกลับ โอ้ย เซฟิล่า ulti สวยละ อ้าว กดระเบิดเรียบร้อย เมื่อกี้รอด อ๋อ ลืมไป Dextra อยู่นี่หว่า Dextra อยู่ใกล้ๆนะครับ เวลาเรากดระเบิดนะครับ ตัว Dextra จะ จะยอมแลกเลือดให้นะครับ แล้วเราก็จะกลับมาเลือดเต็ม เหมือนคล้ายๆกับเราเก็บ อ่า last shot ได้ เจ็ด stack นะครับผม แลกมาคุ้มไหมเนี่ย ไม่ ไม่ได้ fight ไม่ได้อะไรเลย อืม ด้วงกดบินพอดี ได้ไหมเนี่ย จ้วงหน่อย สักหน่อย สักหน่อยเพื่อน สักหน่อย ออยลิเตอร์ เบาเบา ชิบหาย ดัมมะจะลิกเตอร์ซะได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กลับไปฟาร์มต่อนะครับ หาเงินกันต่อไป อ่า สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ และยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เผื่อจะได้แบบ อ่า เข้ามาดูคลิปกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมพยายามลงไว้ทุกวันนะ โอ้ย เจ็บจังเลย เฟอร์เรน เฟอร์เรนเอาอยู่ไหม เฟอร์เรนเอาอยู่ไหม โอ้ย เฟอร์เรน โอ้ย เฉียด เรียกมีดกลับมานะครับผม ให้ได้เลือด ดีเมื่อกี้เรามี skill หนึ่งนะครับผม เพราะเมื่อกี้ถ้าเราหายตัวไม่ทันนะครับ ด้วงตีเราทีเดียวเนี่ยเราตายได้นะครับผม ฟาร์มไปก่อนนะครับ เก็บ object เรื่อยๆนะครับ ยิ่ง skill ตีไกลนะครับ ถ้าเราเลือดน้อยแล้วเราใช้ ใช้ skill สองเพื่อตีไกลนะครับ หลังจากที่เราเรียกมีดกลับมาหาตัวเรานะครับ เลือดมันจะฟื้นฟูให้เราค่อนข้างเยอะเลยนะ อืม เซฟิล่า เอาป้อมก็ได้ โอ้ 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 แลกเลือดก่อน มา มา พร้อมสวน พร้อมสวน เซฟิล่า โอ้ย ไฮยาเตะ ไฮยาเตะ โอ้ย ระเบิดรอดไหมเนี่ย <laughs> เด็กต้าไม่อยู่ ไม่ใช่ว่าเด็กต้าไม่อยู่นะครับ เด็กต้าอยู่ แต่ว่าเด็กต้า อ่า ใช้ ulti ไปแล้วนะ เราก็เลยระเบิดตัวฟรีไปนะครับ เสีย stack ไปด้วยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ นอนไปสองแล้ว จะรอดไหมเนี่ย อื้อหือ ลิกเตอร์ ลิกเตอร์หลุดมาขนาดนี้ เราก็ต้องเอาสิครับ กด skill สองใส่เลย เออ ไม่ใช่กด skill สองโยงไปหาเขานะ <laughs> เมื่อกี้คือเรากด skill สองกลับมาหาเรานะครับ แต่ถ้าเรากด skill สองเพื่อโยงใส่ศัตรูนะครับ ศัตรูจะโดน damage แรงขึ้นนะ อันนี้ก็เล่นแบบงูงูปลาปลามากเลยนะครับผม เพราะว่าจับแค่ สามสี่ รอบเองนะ แล้วจับ สามสี่ รอบนั้นนะ แพ้บ่อยมากเลยนะ
Just me.
เจอฝั่งตรงข้ามเขาเอา ซี ซี มาแก้ทางนะครับ ของเราเนี่ยจะแพ้อย่างเดียวเลย คือแพ้ตัว ซี ซี นะครับ มันจะทำให้เราเล่นยากนะครับผม โอ้ เซฟิล่า ฉันเลือกนายแล้วเพื่อน ulti ไปไหน อืม สวยครับ เหมือนลิกเตอร์จะอยู่ อย่าไปกลัวมัน งัดมาแลกเลือดกลับครับ ใส่เลย ใส่เลย สวยงาม ส่วนใหญ่จะชอบลืมนะครับว่าไอตัว skill สองเนี่ย เราลากไปหาศัตรูได้นะครับ อันนี้คือลืม ลืมจริงๆนะ สวยครับ เพราะว่าถ้าเราลากใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย คือ damage มันจะมากกว่านี้ไง แต่เราชอบแบบว่าเรียก เรียกมีดให้กลับมานะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เสียเลือดเหมือนกัน แต่เราก็ได้เลือดด้วยนะครับ แต่ damage อ่า ที่จ่ายกับฮีโร่นะครับ มันจะเบาลง เก็บ object ไปก่อนนะครับ ตัดป่าฝั่งข้ามสักหน่อย เพื่อไม่ให้ด้วงเขาเกิดง่ายนะครับ เรามาดักไว้ก่อน เอาด้วง เอาด้วง เอามัน เอามัน เหม็นหน้ามันนานแล้ว <laughs> damage แรงเกิน แลกเลือด อืม สวน สวน โอ้ย เด็กต้า โอ้ย Dextra เราตายไป ไม่เป็นไร เราได้มาสองนะครับ คุ้มคุ้ม จะได้ป้อมไหมเนี่ย นิดเดียว เออ สวย ได้ทั้งคน ได้ทั้งป้อมเลยนะครับ เออ ลืมบอกไปนะครับว่า skill Wind Walk ของมันนะครับ ไม่ได้มีแค่ skill หนึ่ง skill เดียวนะครับ ถ้าเรายืนอยู่นิ่งๆเนี่ย มันจะ Wind Walk ให้เราด้วยได้ ได้เหมือนกันนะครับผม แต่อันนี้คือยังไม่รู้ไง <laughs> ส่วนใหญ่จะใช้ skill หนึ่งอย่างเดียวนะครับ ในการ Wind Walk นะ โอ้ย ลอเรียวไหวไหมลูก จริงๆ ลอเรียวเป็นตัวที่ไหลได้นะครับ แต่ต้องไม่เจอพวก ซี ซี หรือว่า damage ที่ว่าหนักๆนะครับ จ่ายในชุดเดียวเนี่ย ถ้าลอเรียวโดนเนี่ยคือเรียบร้อยนะ แอบไว้ก่อน เผื่อใครมา เมื่อไรจะมีใคร ไม่มาจริงดิ โอ้ อ้าว มันเห็น มันเห็น ได้ไหมอะ ได้ไหมอะ ไฟได้ไหม ได้ไหมเพื่อน อืม โอ้ย แลกเลือดก่อน แลกเลือดก่อน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เตรียมระเบิด โอ้ย ระเบิดไม่ทัน ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห อุตส่าห์มีระเบิดอยู่นะ สแต็กก็มีพร้อมนะครับ ถ้าเมื่อกี้กดทันนะ โคตรเท่เลย ฟื้นขึ้นมาแบบว่าเลือดเต็มด้วยนะครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เคลียร์ creep ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาทั้งอ่า Spear of Longinus นะครับ แล้วก็ Oni Arm นะครับ ในชิ้นที่สามกับสี่นะ เดี๋ยวชิ้นที่ห้าเราจะขึ้นเป็น Fennettooth เลยนะครับ จะเล่นอ่าสาย damage ล้วนๆเลยนะครับ จะไม่ได้เล่นสายคีนะครับผม ชอบตีแบบตีเพียวๆมากกว่านะ ใส่ Rune Awake มาเพื่อแบบเร่งในการตีเร็วนะครับ อาจจะบวกคีสักนิดนึง โอ้คิดซี่คิดซี่ ต้องใส่แล้วแหละ ต้องใส่แล้วแหละเพื่อน แลกเลือดไว้ก่อนนะครับ อืม พีชีพ พีชีพ ฟื้นขึ้นมาแล้ว ใส่มัน ใส่มันให้ยับ ใส่มันให้ยับ ฮายาเตะไปไหนเพื่อน โอ้ย นิดเดียวเอง อืม หิว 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 ไล่ได้ไหมเนี่ย ไม่น่า ไม่น่าเข้าอะ เราอะไม่น่าเข้านะครับ ถ้าเข้าไปเนี่ย แพทนี้ป้อมตีแรงมากเลยนะ เดี๋ยวจะไม่รอดนะครับ
Want to come with me?
เมื่อกี้เหมือนเด็กต้ากด กดอันติให้เราปะ
Blood is mine.
โอ้ยแลกเลือดก่อน โอ้ เจ็บ
Mizu Babalhor.
แพ้ด้วงนะครับ ไม่ใช่ว่าแพ้หรอก ฝั่งตรงข้ามเขาอยู่เยอะนะครับ เราอยู่แค่ตัวเดียว ใจมันแบบ ใจมันได้อะนะ ห้าว อะไรอย่างงี้ <chuckles> เดี๋ยวเราจะไปย่องดูมังกรใหญ่กันนะครับ เหมือนจะอยู่กันนะ ไฮยาเตะด้วงอยู่ข้างบน ได้ไหมวะ ย่องย่องย่องไว้ก่อน โอ้ยคิสซี่อยู่ เอาไฮยาเตะ อืม ไฮยาเตะมันมีเซนส์ กดระเบิดไม่ทันอีกแล้วอ่ะ โอ้โห อุตส่าห์มีเจ็ดสแต็กเรียบร้อยแล้วนะ หลายรอบแล้ว อืม เซ็งจัง อ่ะ เพื่อนโดนเรียบร้อยเลย นอนกันทั้งสี่ตัวนะ เหลือเราตัวเดียว ไหวไหม
Want to come with me?
ไอ้นี่ก็บินเก่งจังเลย ไม่เป็นไรนะครับ เราเคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปไปไล่ไปนะ น่าจะไล่ไม่ทันแล้วนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรารอเพื่อนนะครับ โซนไว้ก่อน อ้าว ฝั่งตรงข้ามเขาเหยียบหวาดนะครับผม หวาดมาเลยส่องเห็นเรานะครับ <coughs> โอ้ ด้วง ด้วง ด้วง
Left. Just me.
ด้วง ฉันมาแล้วเพื่อน เอาไปพูนี้ใส่ เออ ดีนะยังได้
Demons killed.
ใส่แล้วครับ ต้องใส่แล้วแหละ อยู่คนเดียวก็ต้องใส่แล้ว โอ้ยแล้ว เอามัน ระเบิดแล้ว พุ่ง จ้วงมัน จ้วงมัน ไหนไหนอีกตัวหนึ่ง ลิเตอร์วิ่งไปซะละ ย่องดักครับ ดักครับ มันไปไหนไม่ได้ มันจะต้องกลับบ้าน จะไปไหนเพื่อน เอามา เด็กต้ารับป้อมไม่อยู่นะครับ ยืนใส่ไปเลย ยืนใส่ไปเลย อืม ดีนะเรียก skill สองกลับมานะครับ และยิ่งเรียกตอนที่เลือดเราน้อยนะครับ มันจะ เอ่อ คืนเลือดให้เราได้ค่อนข้างเยอะนะ ต้องเอ็นแล้วแหละ ทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับ ยิ่งเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่นะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเล่น Sinestrea นะครับ ในตำแหน่ง jungle หรือว่าป่านะครับผม เออ
Demon
เล่นก็
or human?
ขึ้นๆลงๆนะครับ ช่วงนี้เล่น สามสี่ ตาลงบ่อยมากเลยนะ ตอนนี้อยู่ในแรงค์ อ่า คอน อ่า คอน สิบ ดาวแล้ว ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ บาย